หลิงออมคะวันนี้มาร่วมอีเวนต์ใหญ่ DO DAY DREAM
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้าง
อา
วันนี้มาร่วมงานอีเวนต์เป็นไงบ้างคะ
ก็
ค่ะ
ใช่
ดีใจค่ะดีใจที่แบบว่าเป็นบริษัทเครือเดียวกัน แล้วก็แบบเวลาออกอีเวนต์ก็ออกคู่กันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบสนุกดีเหมือนมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจดีใจมากเลย
อืมใช่
แต่ละแบรนด์เลยของเราเป็นยังไง
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Sparkle แล้วก็ส่วนตัวใช้แล้วชอบชอบตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ตอนนี้ก็มีหลายสูตรที่ตั้งไว้อยู่ในบ้านนะคะก็ใช้ดีทั้งแปรงสีฟันแล้วก็ใช้ดีทั้ง <chuckles> ยาสีฟันเลยค่ะครับ
ใช่
ก็ฝาก Sparkle ด้วยนะคะ
ค่ะของออมก็ฝาก LESASHA ด้วยนะคะ
มาเป็นครอบครัวกับ DO DAY DREAM ใช่ไหมคะ
คะ
มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ DO DAY DREAM
ค่ะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกดีใจ ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็น คือพอทำงานแล้วรู้สึกว่าทีมงานมันที่ได้ร่วมงานแข็งแกร่งมากแล้วก็รู้สึกว่าเขาดูแลเราดีมากเลยรวมถึงเขาคิดค้นใส่ใจผลิตภัณฑ์ ใช่ที่ออกมาให้เราได้ใช้ได้ดีมากก็เลยรู้สึกว่ามีคุณภาพ่
มีคุณภาพเนาะใช
ก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกับคนเก่งค่ะ
วันนี้ก็มีแฟนๆมาให้กำลังใจล้นหลามเช่นเคย
ใช่ ก็มีทั้งแฟนไทยแล้วก็แฟนอินเตอร์ด้วย
ก็โอ้โฮวันนี้มาเยอะกันจริงๆนะแบบว่ามองไปอะมันจะเป็นอย่างงี้ใช่ไหมก็แบบมองไปสุดลูกตาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณนะขอบคุณมากๆนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะก็หวังว่าจะได้เจอกันแบบนี้อีกหลายๆงานเลยแล้วก็ต้องขอบคุณ DO DAY DREAM Sparkle แล้วก็ LESASHA ด้วยที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาทำให้พวกเราได้เจอกัน
เหมือนทุกอีเวนต์ตอนนี้คือเราแฟนคลับแน่นทุกอีเวนต์เลยเป็นไงบ้างทั้งคนจีนทั้งคนไทย
ดีใจดีใจดีใจเพราะว่าแฟนๆก็มา support เราอะไรอย่างงี้ไง
อืมดีใจคือพอมีงานแล้วมีแฟนๆมาอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่าหายตื่นเต้นแล้วก็อบอุ่นใจด้วย ค่ะ
อย่างวันนี้ใช้คำว่าห้างแตกได้เลยไหมคะ
ห้างแตกเหรอ
เออหลิงออมห้างแตก
ห้างเขาใหญ่
ห้างแตกห้างแตกเป็นยังไงคะ
คนแน่นมาก
ยังเดินได้อยู่
เออ
ใช่ๆมีการจัดระเบียบเกิดขึ้น
ยังเดินได้อยู่
อันนี้ฝากผลิตภัณฑ์นิดนึงค่ะฝากผลิตภัณฑ์นิดนึง
ค่ะก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นะคะแปรงสีฟันที่เป็น Triple Active ของSparkle นะคะมี3โหมดก็สามารถเลือกใช้ได้เลยส่วนยาสีฟัน มีหลายสูตรให้เลือกเลยนะคะส่วนตัวชอบIntense White แล้วก็ Coffee and Tea ก็ใช้บ่อยค่ะก็ลองไปเลือกดูนะคะสามารถหาซื้อได้ร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยค่ะ
อืม
สำหรับออมนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์LESASHA ค่ะ ก็จะมีทั้งไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือวันนี้เพิ่งเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เลยค่ะ เป็น แค่ขอเรียบเรียงก่อน Prolux Hyper Air Styler
เออ
เป็นไดร์เป่าผมที่เปลี่ยนได้ถึง7หัวจะทำสไตล์ไหนก็เอาอยู่ทุกทรงเลยค่ะ แล้วก็เป่าแล้วเนี่ยผมมีน้ำหนักสวย
อืม
อีกด้วย ใช
<laughs>
่ สวยเหมือน พี่หลิงและน้องออม
เออ
อ่ะล่าสุดไปงานรับรางวัลมา
แสดงความยินดีขอแสดงความยินดีก่อนทั้งคู่เลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณครับ
<laughs> เป็นไงบ้างกับรางวัลนี้ทุกคน
แต่ละคนได้รับรางวัลอะไร
ครับ ได้รับรางวัล ชื่อยาวนิดนึง
<laughs> พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันเลยให้ตอบ
นั่นแหละ
อวยของ
รางวัลนั้น
ออมจำได้ไหมลูก
ขอออมนักแสดง ของนักแสดงที่น่าจับตามองของพี่หลิง
เออของพี่หลิงแล้ว
กระแส กระแสแรง
<laughs> แป๊บนึงกำลังเปิด
ยอดนิยม
ยอด
อันนั้นแหละ
เออ
นิยม
เป็นไงบ้างความรู้สึกดีกว่า ความรู้สึกเป็นไงบ้างอ่ะพี่หลิงก่อน
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะคือเวยป๋อเป็น APP ของจีนซึ่งเราก็
อืม
จริงๆเราก็ไม่ค่อยเล่น social นะแต่ว่าด้วยที่ว่าเรามีแฟนอินเตอร์ก็เลยไปหัดเล่นแล้วไม่คิดว่ามีคนติดตามเยอะขนาดนี้แล้วก็เราสามารถได้
อืม
interact กับ แฟนแฟนอินเตอร์ในแอปเวยป๋อก็รู้สึกว่า
อืม
ดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลแล้วก็เป็นเกียรติมากๆก็ขอขอบคุณทางเวยป๋อแล้วก็แฟนๆที่คอย support แล้วก็ คอย กดถูกกดผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็คอมเมนต์ให้ตัวเองบ้างก็ ขอบคุณความเข้าใจนะคะ เดี๋ยวจะไปหาบ่อยๆในเวยป๋อค่ะ
เออ
สำหรับออมใช่ไหมคือจริงๆก็ดีใจค่ะดีใจมากแบบว่าไม่คิดว่า
อะไรนะ
แบบเราจะมีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเรามีวันนี้ได้นอกจากผู้ใหญ่ก็คือแฟนๆทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นแฟนๆในไทยหรือว่าแฟนๆต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อวานเว้ยป๋อก็
อืม
ชวนเราให้ไป รับรางวัลเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อืม
แฟนๆบอกว่าอยากให้ออมเล่นเว้ยป๋อบ่อยๆออมบอกว่าออมอ่ะเล่นไม่ค่อยถนัดแต่ว่าจะแบบพยายามเข้าไปให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออส่วนใหญ่เขาเรียกร้องอะไรให้อัพคลิปอัพรูป
ใช่อัพอะไรในเว้ยป๋อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออย่างเช่นรูปที่ถ่ายแล้วก็ยังไม่ได้อัพที่มีจุ๊บแกะเออ
แฟนๆบอกเมื่อไหร่จะลง
<laughs> เมื่อไหร่จะลงอะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนนั้นอาจจะยัง ใช
<laughs>
่
อาจจะยังหรอแสดงว่าแฟนๆยังไม่มีโอกาสจะได้เห็น
คือมันต้องเก็บไว้ดูกันเองเลยยังไง
เออ
คือหนูเป็นคนชอบถ่ายคลิปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางครั้งถ่ายแล้วก็แบบเก็บไว้คนเดียวไม่แบ่งให้ใคร
อืม
มีเยอะไหมที่ถ่ายเก็บไว้
จริง เยอะมากต้องถามแฟนๆเดี๋ยวแฟนๆเขาจะแบบโมโหนะเพราะว่าหนูอะชอบบอกว่าหนูจะปล่อยแล้วหนูก็แบบไม่กล้าปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
เยอะมาก
จริงๆเล่า
อืม
moment วันนั้นให้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมจุ๊บ
เออเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบ
เออไปจุ๊บแก้ม
แก้มหรืออะไร
ไม่มีอะไร
มันให้กำลังใจอะไร
ก็ congratulation นะคะ sis แล้วก็จุ๊บหนึ่งท
อ่า เพราะปีกติเราก็จุ๊บบ่อยเวลาแสดงความยินดี
จริงค่ะ
จริงไหมพี่ดิ
<laughs> จริงไหมพี่หลิง
ฮะ
พี่หลิงอย่าเกรง
จริงไหม
เอาจริงๆไม่ปกติน้องออมไม่จูบ
น้องจุ๊บเหม่จุ๊บหัว
แล้วหลิงก็คือหลิงก็
อ่าอ่าอ่า
โอเคก็ถูก เออใช่เปล่าอืมบ้าง แต่คือเขินคือเจเจก็เขินไง
เพราะคนเยอะไงวันนั้น
คนเยอะ
อ่า
น่ะ
คือ แต่ก็ยังไงก็
แล้วพี่หลิงไม่แบบแสดงความยินดีกับเขาเหมือนกันหรอ
ใช่ค่ะ แสดงความยินดี
มีจุ๊บกลับไหมคะ
จุ๊บกลับไหมแสดงความยินดีเพราะเขาก็แสดงความยินดีกับเรา
เออจะแสดงว่าไง
ไว้ชีวิตหลิงหลิงคอง
แบบนี้
ไว้ชีวิต
ด้วยเออยิ่ง introvert อยู่ แล้วแบบบูมใช่แต่ว่าคือเราก็แสดงความยินดีกับน้องออมด้วยใช่
<laughs> เออเออ อืม
ก็ดีใจมากๆกับรางวัลที่น้องออมได้รับค่ะ
อืมกลายเป็นว่า
เห็นในงานน้องออมได้เจอกับคุณเจสสิก้า
อ๋อใช่เจอเดินผ่านกันเดินผ่านกัน
ตื่นเต้น
อืม
ใช่เขาสวยมากเลยเจอจริงๆเจอนักแสดง หลายๆท่านเลยนะในงาน
อย่างเราก็เป็นแฟนเพลงของเขาด้วยแสดงว่าเต้นได้น้องออม
เป็นได้ไหม
Girl Generation อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
เออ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 นี่ใช่ปะ
มีการ
<laughs> จีจีจี
มีการเกงครบทุกสี
เออ แต่ก็แบบว่ามีความสุข
มีความสุขเจอคนเยอะใช่ใช่
ได้เจอเหมือนเจอไอดอลเนาะ อืม อืมตอนนี้เหมือนเราถูกยกให้เป็นเหมือนอีกหนึ่งคู่จิ้นที่กวาดรางวัลละ หลังจากนี้น้อมรับไหมคะ
เพิ่งได้รับ
<laughs>
รางวัลเพิ่งออกงานครั้งที่สองเอง
หลังจากนี้ไงหลังจากนี้อืม
ใจเย็น ใจเย็นค่ะก็ทำ อะไรนะ
ได้หมดถ้าสดชื่น
<laughs>
ใช่
ปีนี้คือแบบเตรียมตู้ไว้หรือยังกวาดรางวัล
เออ
อะไรนะคะ
เตรียมตู้
เตรียมตู้ไว้ใส่รางวัล
เตรียมตู้ไว้หรือยังแบบว่า
ตู้
ตู้โชว์รับตู้โชว์อะแบบ
เหรอ
ไว้เก็บรางวัล
แล้วรางวัลไปเยอะไง
นักล่ารางวัลนักล่ารางวัล
ตอนนี้มีแต่ตู้รองเท้า
<laughs>
<laughs> ยังไม่มีตู้รางวัลค่ะแต่
ต้องซื้อแล้วไหมคะ
เออ
ว่าก็ยินดีถ้าแบบว่าคือต้องบอกว่าทุกรางวัลอ่ะมันเกิดจากแรง support ของแฟนๆ
อื ม
ก็ต้องขอบคุณ ถ้าได้รับงานที่สามจะเก็บตังค์ซื้อตู้
<laughs> เออน้องออมล่ะคะลูก
เช่นกัน
บ้านปีนี้
อืม
เช่นกันก็จริงๆอย่างที่พี่หลิงบอกเลยค่ะว่ามันมาจากแรง support ของทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็น
อ่า
จากแรงโหวตหรือว่ากรรมการเลือกคือออมไม่แน่ใจว่างานไหนเป็นยังไงบ้างก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบร่วมแรงร่วมใจอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราได้รับรางวัลน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างงี้
เออ ก็แสดงว่าบ้านใหม่ก็อาจจะมีตู้รับตู้โชว์รางวัล
ใช่
เออ
มีสิทธิ์เดินเข้ามาแล้วเจออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ <laughs> หลิงยังดูงง อืมก็รอติดตามเนาะ
รอติดตามค่ะ
อ่ะพูดถึงซีรีส์
ซีรีส์เพียงเธอ
เป็นยังไงบ้างโอ้ล่าสุดก็ขึ้นเทรนด์โลกอีกแล้วตลอดไป
จริงเหรอ
คือแบบทุก EP เลย
อืม
ขึ้นทุก EP เลย ว้า You are the best แฟนๆ ก็ขอบคุณแฟนๆ ที่ช่วยกันเทรนเพียงเธอด้วยนะ Day X เนาะ Day X ใช่ค่ะ
อื ม
ก็ถ้าง่วงก็นอนบ้าง ไม่ติด
จริงจะบอกว่าถ้าแบบไม่
ค่ะ
train จนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็นอนนะเพราะว่าบางคนอ่ะออมเห็นเขาออกมา
เออ
train ว่ายังไม่ได้นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยออมก็เฮ้ยพักพักนะเราเอาแบบ
อืม
joy ๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมบางคนบอกว่า
แสดงว่าแบบพอตื่นมาแล้วเห็นแสดงว่าตื่นมาแล้วเห็นแฟนๆแบบว่าอันนี้อยู่ก็จะตกใจอะไรใช่ไหม
แต่บางครั้งตัวเองก็ยังไม่นอน
ได้
เพราะเราก็ดูเทรนด้วย
เราก็เทรนเหมือนกัน
นึกว่าหนึ่งในนั้นคือน้อง
ใช่
<laughs>
ออม
หนึ่งในนั้นคือฉันเอง
เออบางคนบอกว่าดูซีรีส์มือตาดูแต่มือปั่นอยู่ เรา
หู
ใช่
ก็เป็น
ฟังมือกด
หูฟัง แต่ตาไม่ได้ดูนะ
ตาสองข้างคนข้างบนหนึ่งข้างล่างหนึ่งอะไร
ข้างนี้ดูเด็กจ
<laughs>
แฟนๆเก่งนะ
เออ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะค่ะ
ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยสุดๆตอนนี้
ใช่
รักกันแล้วรัก
ตอนนี้ EP ไอ้ week นี้น่าจะ EP 6
ที่หก
EP 5ผ่านไปแล้ว week นี้ EP 6ก็5 EP ที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าได้รับการตอบรับแบบดีมาก ขอบคุณทุกคนที่ชอบเพียงเธอนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเรานะคะ
ไลล่ากับพี่ตะวัน fever มากเมื่อไหร่จะรักกันคะ
ไอล่ากับพี่ตะวันเหรอ น่าจะ EP
อุ้ยอุ้ยเกือบแล้ว
เอ๊ะ EP ที่ผ่านมายังไม่รักกัน
รักแล้วรักแล้ว
รักแล
รัก้
ว
เมื่อไหร่จะหายงอนกันอะไรอย่างนี้
แล้ว
จัดการคุณพีทก่อนตอนนี้
อาจจะยัง
อาจจะยัง
ค่ะ
EP ที่ผ่านมาก็ถึงห่วงจะได้อยู่
รักกันแล้ว
เป็นนักวางแผน
นะก็
ชอบวางแผน พี่พีทการละคร อะไรอย่างเงี้ย
ก็ มีหลายคนชื่นชมน้องออมซีนดราม่าคือบทยาวมาก
อืม
เป็นไงบ้างซีนดราม่าบนดาดฟ้าบทยาวมาก
เขาเตรียมตัวนานมากตั้งแต่รับบทมาจนถึงวันถ่ายหรือว่าระยะเวลานั้นน่ะ
ใช่
น่าจะมีครึ่งปีได้
ไม่คือ
ตั้งแต่ไพลอต
ใช่ตั้งแต่ที่ถ่าย pilot อะเราถ่ายตั้งแต่ pilot เพราะฉะนั้นออมแบบ ออมจำบทนี้มาตั้งแต่แรกแต่หมายถึงไม่ได้ท่องทุกวันนะ
อืม
แต่ว่าแบบก็คือพอได้มาก็อ่าน อาทิตย์นี้เหมือนจะถ่ายก็อ่านอีกอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเหมือนอ่านมันทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบข้างบนอุปสรรคมันก็เยอะมากแบบ มีลมตาแห้งอะไรอย่างเงี้ยน้ำตาไหลนะร้องไห้ปกติแต่ตาแห้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบลมมันแรงมากแล้วก็แบบผมเข้าหน้าอะไรประมาณนั้นมีอุปสรรคเยอะมากตอน
อืม
แต่ว่าบทมันออกมาจากใจเลยไหมคะ
โอ้ถามพี่นาย <laughs> ออกมาจากใจพี่นายเลย
แต่มันก็ฟินเลยเพราะเป็นฉากจบกันครั้งแรกในเรื่อง
ครั้งแรกใน8 ปี
ใน8 ปี
8 ปี 8 ปีเลย
หรอ
แอบรักมา 8 ปีในเรื่อง
อ๋อ หมายถึงตัวละครในเรื่องเป็นยังไงบ้างซีนนั้น เศร้าและ ต้องมากรีดต่อ
อารมณ์สวิง
<laughs> ไบโพล่าใช่ไหมที่บอก
แบบว่าแบบพูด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 เหมือนระบายความในใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ เขินไหมคะพี่หลิง
คะหลิงเหรอ
เขินไหม
ถามว่าเขินไหมคือเห็นแบบคือต้องบอกว่าน้องออมตั้งใจกับสิ่งนี้มากๆหนูก็แอบเป็นกำลังใจแบบว่าในใจในขณะที่หนูก็ต้องมีสติกับน้องออมเพื่อที่จะส่งอารมณ์ให้น้องออม
เออ
ใช่ใช่ใช่
ด้วย เขินไหม เออ เรียกว่ามีหลายอารมณ์และกันมีหลายมิติ
อืม
ใช่เพราะว่าตั้งแต่แบบปฏิเสธแล้วก็ความในใจจนแบบว่าเออไม่ไหวแล้วยอมรับรับรักอะไรอย่างเงี้ยมีหลายอารมณ์มาก
อืม
ต้องไปดูนะคะซีนนั้นบนเพดาน
เอออะ
ว่าน้องออมแสดงได้ยอดเยี่ยมขนาดไหน
เอออ่ะ spoil EP 6หน่อยพี่น่าจะได้มี love scene อีกไหมคะ
EP 6
เพราะว่าเราหรือว่าเราต้องลุ้นไปแต่ละ EP
หนูลืมดู teaser มันจะเป็นยังไงต่อนะ
เออ EP 6ก็น่าจะ
มี พี่ตะวันค่ะ
พี่ตะวันน่าจะเริ่มจัดการคุณทีม
ไม่บอกนะ มีฉากในเต็นท์โผล่มาแล้ว
อ๋อ เอ้าก็ไปปิกนิกเฉยๆในเต็นท์อะไรล่ะคะ ปิกนิกนอนแยกกัน
หน้าเต็นท์หน้าเต็นท์
เอ
อ๋อ
อ๋
นอนแยก
อ
อ
เต็นท์กันนะคะ EP 6
เออ อืมแต่กลางคืน
น้องไอล่าอาจจะตกน้ำ
กลางคืนมันจะมีหนาวนะกลางคืนมันมีหนาวไหมหนาว
หนาว
แล้วนอนแยกกันจะทำไง
ห่มผ้า
เออจบ
ใช้ LESASHA เป่าให้อุ่น
เออ
เอ๊ะนอกจาก episode 5ที่เล่นดีมากแบบคนจดบทบนเพดาน มีคนบอกว่าแต่งเพลงเก่งด้วย
ดัดฟ้าดัดฟ้า
ดาดฟ้าไม่ใช่เพดาน
ใครแต่ง
ล่าสุดไปแต่งเพลงกับพี่สมิธแล้วก็บอกว่า แฟนมีแฟนที่แท็กชื่อหลิงออม
อ๋อแต่งเพลงกับพี่สมิธ
มันยังไง
แล้วยังไงคะน้องออม
ก็แต่งเพลงเฉยๆแต่งเพลงเฉยๆเราก็นั่งเล่นต่อเราแต่งกันมาตั้งครึ่งชั่วโมง
ทำไมต้องเป็นพี่หลิง
เรานั่งดีดกีตาร์กันมาครึ่งชั่วโมงอะค่ะแล้วเราก็แบบร้องไปเรื่อยหาอะไรทำตอนนั้นรอเข้ารายการอะไรอย่างเงี้ย
น้องว่าอะไรนะ แล้วหลิงก็เขินด้วย
เออร้องว่าอะไรอ่ะ
โอเคเดี๋ยวน้องเขาเขิน
แฟนจะมีซิงแฮก แฟนหนูชื่ออะไรล่ะจ๊ะ ลิงคอง
มันชื่อหลิง
เออคือก็ตามสไตล์น้องออมอะค่ะ
พี่หลิงได้ยินแล้วรู้สึกไงน้องร้องแต่งเพลงให้
EP ได้มา
เขิน
แต่งเพลงเป็นการแต่งเพลงนะคะทุกคน
ได้ ทำตัวไม่ถูกหยิบหนังสือมาอ่านก่อน
ทำไมไม่แต่งชื่อแบบพี่ตะวันอะไรเงี้ยใช้พี่หลิง
เออ
มันเข้ากับ
ครับผม
ล่าสุดทวงกันบ้านที่สอบถามไปครั้งที่แล้วตั้งชื่อวงกันหรือยังคะ
อารมณ์ เราลืมตั้งชื่อวง ชื่อน้องอะไรดีอะมองมองอ่ะเดี๋ยวออมช่วยคิดกับพี่หลิงแล้วเดี๋ยวออมโพสต์ไปใน โซเชียลละกัน
เร็วๆนี้โกครับยังไงคะ
เดือนเนาะ
อ๋อ Girl Club
ใช่สิ้นเดือนนี้แล้วยังไง
วันที่30ป่ะคะ
ยังไง
วันที่30เดือนนี้ช่อง3จัด Girl Club นะคะซึ่งเป็นครั้งแรกของทางช่อง3ค่ะก็ เมื่อกี้ก็มีหลายความคิดเห็นนะคะให้หลิงล้มมวยกับห้ามล้มมวยตอนนี้ก็ยังอยู่ในการตัดสินใจอยู่นะคะยังสรุปไม่ได้ค่ะครับผม
เป็นอะไรที่ค่อนข้างลุ้นนะคะ แต่ว่าเล่นเล่นเล่นเต็มที่เลยเราว่าเล่นเต็มที่เลย
ไม่ต้องอ่อนให้ออมก็ได้เนาะ
ไม่ต้องอ่อนให้ออมก็ได้
อืม
สิใครจะกล้าล่ะ
เอาสิ เอาสิ
เออก็เดี๋ยว
นะครับ
ติดตามกันนะคะ
สิ้นเดือนนี้เนาะ
จะติดตามกัน
อ่าสิ้นเดือนนี้ อัปเดตกันเรื่อยๆโอเค
ใน live streaming ครับสวัสดีค่ะ
<laughs>